สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เบิ้งรถพ่วงครับเทหินคลุกครับนี่ หินคลุกม่วนเขากัดออกจาก มาทางครับ หินกัดครับ ลาดยางครับเป็นหินลาดยางก็ครับ ปูทางเข้าบ้านครับทางเละครับ ทางเละก็เลยเอาหินมา เสริมทางครับ ประเทศลูดเลยครับ ไอ้สองกองครับซ้ำสองกองก็ดำน้อยครับ ไอ้มาซ้ำสองกองก็ดำน้อย เอา ทำงานหนักเลยครับบาในรถไถ57ครับ MU 57เกตเดี๋ยว เดี๋ยวพาเบิ่งรถไถ MU 57 57ครับ5702เกตต่อครับ โอ้เฮ็ดลบกระบอกดำครับรุ่นนี้เฮ็ดดีครับแต่ว่าหันดินจากก้อนนี่ก็น้อยครับ เดี๋ยวไปแก้ดิน360ครับ อยู่สู่360ครับมาที่ น่าจะเป็นรถตักใส่ครับนี่ ไปเก็บของคนออกให้ยัง โอ้ยขาดทุนอีกแล้วเนี่ย ไปเก็บกวาดดินมันออกนี่กลัวจะแก้มาหอดเนี่ย <laughs> ตายเฮียรถไถนี่ เดี๋ยวเบิ้งรถไถโค้มกวางครับเนี่ย กำลังไปมาครับ ปริมาณซ้ำสองรถดำน้อย6 ล้อครับ ไม่ท่าเละๆนี่นะครับเดี๋ยวก็ถมบวกไปเนี่ยครับ ใส่เวลาโดนไปไหนครับนี่ พลาดว่าไรครับห่างกับเขาอยู่ค่าครับห่างจะเป็นห่วยครับห้ามพลาดเลยครับ พลาดมาเปียตกลงไปนี่ก็อันตรายในแค่น้อยครับสูงอยู่ประมาณ4 เมตรครับ สีดันโค้มของที่คอยสีครับเดี๋ยวหาเบิ่งครับ หินคุกเปียกครับ เต้แนวนี้ไทบ้าน ก็แม่นงานอบต.ไทบ้านมักเลยครับเท่หนาๆแนวนี้ โอ้โค้มเลยครับโค้มเลยครับ โอ้ แรงอยู่ครับบ่ดันหลายเทื่อครับใส่ เกียร์เบาๆครับ โอ้น้ำหนักรถดีครับบ่ค่อยฟรีปานใดครับ ที่ย้อนว่าดันขึ้นโน่นครับ โอ้ ย้อนเล็กน้อยครับเป็นบั๊กแล้วครับ มันแน่นครับรถเหยียบหลาย โอ้ก้อนครับมันเป็นก้อนก้อนนี่ ก้อนหินลูกรังครับ ก้อนลูกรังครับ ดันง่ายเฮี้ยงครับ มันแบบง่ายเลยครับ หินคุกนะ เบอร์คนเนี่ยเบอร์โทรเลย โอ้ ดินม้วนครับดินม้วน เอาหนึ่งเลยครับ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วครับ อาจจะเป็นหนึ่งให้ครับ โอ้ไว้ได้องศาครับม้วนดินดีครับ หันไปหนุนไว้มีดขึ้นนิดนึงนี่แห้งม้วนดีครับ กำลังรถก็สิว่าตกเลยครับ นี่มันสิอยาก หักนิดนึงครับปลายใบมีด ต้นครับรถไถว่าเกียดหญ้าครับก้อนมันหลายครับ บ่เรียบเป็นจักเทียนะ เอาปิ้นทางไหมล่ะครับบาดนี้ ทางที่หนาแล้วครับ เอาทางไหม เดี๋ยวลองทางไหมเบิ่งจะน้อยกันนะครับเนี่ย ท่านได้เก็บเรียบแล้วครับล่มไปซื้อเพราะรถ10 ล้อถอยเข้ามาได้ครับ รถใหญ่ๆแนวสบายเลยครับ ถ้ารถน้อยนี่ ที่ครับรถน้อยนี่ โอ้โอ้โอ้เขาป้าเขาป้า ช่วงนี้ยังว่างนะครับยังมีเวลาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ครับจะน้อยยากเวียกนี่บ่ค่อยได้มี แนวถ่ายแล้วครับ ก็สิห่างๆไปในจักหน่อยครับ ช่วงว่างก็เลยจัดให้เบิ่งจักหน่อยครับ หินคลุกครับนี่ บดพอดีเลยครับนี่พันพื้นที่ไม่แข็งครับนี่ มันซุ่มพอดีกำลังกำเป็นก้อนครับนี่ เราอยากตากแค่น้อยนึงครับสิพอดีแห้งอยู่ โอ้ ดันม้วนลูกตุนลูกตุนมาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าครับ